ฝนตกปรอยๆ ถนนที่เงียบสงัด เอลิน่าหญิงสาวสวยที่เปียกฝนเสื้อผ้าที่เปียกชุ่มเผยให้เห็นความงามของร่างกายเธอ ก้าวเท้าของเธอเร่งรีบกระทบพื้นถนน บนถนนสายนี้มีด่านตำรวจที่นายตำรวจหนุ่มชื่ออัสซาดยืนอยู่ข้างรถจี๊ป เมื่อเห็นเอลิน่าเขายกมือขึ้นหยุด เสียงของเขาดังลั่นท่ามกลางความเงียบ เอลิน่าหยุดชะงักหัวใจเต้นแรง มีอะไรคะ เธอถาม อัสซาดถามด้วยน้ำเสียงเข้ม ดึกขนาดนี้มาทำอะไรบนถนนเปลี่ยวแบบนี้ เธอเป็นใคร ฉันชื่อเอลิน่า เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลวันนี้เลิกงานดึกกำลังจะกลับบ้านค่ะ สายตาของอัสซาดจับจ้องไปที่เสื้อผ้าเปียกชุ่ม และใบหน้าที่เปล่งปลั่งของเอลิน่า ความปรารถนาอันชั่วร้ายเริ่มตื่นขึ้นในใจเขา เขาเข้าใกล้เธอเดินวนรอบตัวเธอมองความงามของเธอด้วยความบ้าคลั่ง ถนนนี้ตอนกลางคืนอันตรายนะ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ เอลิน่าถอยหลังปล่อยฉันไปเถอะค่ะ แต่ความชั่วร้ายครอบงำอัสซาดเขาคว้ามือเธอและดึงเข้าหาตัว เอลิน่ากรีดร้องทำอะไรนะ ปล่อยฉันเธอร้องไห้ เธอจะไปไหนไม่ได้ เธอต้องสนองความต้องการของฉัน เสียงของอัสซาดเต็มไปด้วยความโหดร้าย เอลิน่าดิ้นสุดแรงปล่อยมือจากเขาแล้ววิ่งหนีเข้าป่า อัสซาดวิ่งตามตะโกนว่าหยุด ไม่งั้นฉันไม่ปล่อยเธอแน่ เอลิน่าสะดุดหินล้มลงผ้าคลุมไหล่ของเธอกระจายบนพื้น อัสซาดตามมาทันเขากล่าว ไม่มีใครช่วยเธอได้แล้วถ้าไม่ทำตามที่ฉันบอกฉันจะใส่ร้ายเธอและส่งเข้าคุก น้ำตาไหลนองในดวงตาของเอลิน่า แต่เธอกล่าวอย่างเข้มแข็ง ได้ค่ะฉันจะยอมแต่ฉันมีเงื่อนไข อัสซาดประหลาดใจเงื่อนไขอะไร ฉันเป็นม่ายสามีฉันตายไปแล้ว ฉันไม่มีใครในโลกนี้ ถ้าคุณชอบฉันอยากได้ฉันอยากให้ฉันอยู่ในอ้อมกอดคุณจ้างฉันเป็นคนรับใช้ที่บ้านคุณเถอะฉันจะเป็นของคุณตลอดไป อัสซาดครุ่นคิดความงามของเอลิน่าทำให้เขาหลงใหลเขาคือตำรวจที่หิวกระหายในกาม ตกลงเอลิน่าฉันจะจ้างเธอเป็นคนรับใช้ แต่ฉันจะสนองความต้องการของฉันเดี๋ยวนี้ร่างกายที่เปียกฝนของเธอทำให้ฉันทนไม่ไหว เอลิน่าพยักหน้าซ่อนความลับในใจ ทำตามที่คุณต้องการเถอะ อัสซาดกลายเป็นสัตว์ร้ายครอบครองร่างกายของเอลิน่าและสนองความต้องการของเขา แต่เอลิน่าคือใคร เธอต้องการอะไร นั่นคือความลับอันน่าสะพรึงกลัว อัสซาดพาเอลิน่ามาที่บ้านของเขาที่ซึ่งแม่พ่อและน้องชายของเขาอาศัยอยู่ เมื่อทั้งสองเดินเข้าบ้านพ่อของอัสซาดถาม ลูกผู้หญิงคนนี้คือใครมาทำอะไรในบ้านเรา อัสซาดยิ้มพ่อครับ เธอคือคนรับใช้คนใหม่แม่เหนื่อยจากงานบ้านผมเลยหาคนมาช่วย พ่อของอัสซาดถอนหายใจมองเอลิน่าด้วยสายตาแหลมคม แม่ของอัสซาดเดินออกจากครัวมองเอลิน่าด้วยความดีใจ ลูกชายแม่นี่แสนดีจริง ๆ มาเลยลูกไปที่ครัวแม่จะสอนงานบ้านให้ เอลิน่าพยักหน้าเดินตามแม่ของอัสซาดไปด้วยความเงียบสายตาของเธอมีความลับที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ยามค่ำคืนเมื่อบ้านเงียบสงบอัสซาดแอบเรียกเอลิน่าไปที่ห้องของเขาใช้ข้ออ้างเรื่องงานเขาทำให้เธอเป็นเป้าของความปรารถนาครอบครองร่างกายอันงดงามของเธอ และภูมิใจในความเจ้าเล่ห์ของตัวเอง เอลิน่าทนทุกอย่างด้วยความเงียบแต่รอยยิ้มลึกลับบนใบหน้าของเธอเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่ง เมื่ออัสซาดไม่อยู่เอลิน่าจะแอบเข้าไปในห้องของเขาค้นตู้เบาะหมอน และลิ้นชักเธอกำลังตามหาบางสิ่งความลับที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่เธอต้องการยังไม่พบ วันหนึ่งขณะที่อัสซาดไม่อยู่บ้านเอลิน่ากำลังค้นห้องของเขาพ่อของอัสซาดยืนอยู่ที่ประตูมองการกระทำของเธออย่างเงียบๆแต่ไม่พูดอะไรแล้วเดินจากไป หัวใจของเอลิน่าเต้นแรงเธอรู้ว่าพ่อของอัสซาดเห็นเธอ แต่แผนการใหม่เริ่มก่อตัวในใจ เช้าวันต่อมาขณะที่พ่อของอัสซาดนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เอลิน่าแกล้งทำความสะอาดพื้นในห้องนั้นเธอปล่อยผ้าคลุมไหล่หลุดลงเล็กน้อยปล่อยผมยาวสลวย และทำท่าทางยั่วยวน สายตาของพ่ออัสซาดจับจ้องไปที่ร่างกายอันงดงามของเธอหัวใจของเขาเต้นแรงแต่เขาควบคุมตัวเอง และเดินออกจากห้อง คืนนั้นขณะที่บ้านเงียบสงบพ่อของอัสซาดนอนกระสับกระส่ายภาพของเอลิน่าหมุนวนในใจเขาเขาทนไม่ไหวลุกจากเตียง และมุ่งหน้าไปที่ห้องของเอลิน่า ประตูเปิดแง้มอยู่เอลิน่านอนอยู่บนเตียงใบหน้าหันไปอีกทางราวกับหลับสนิท เมื่อได้ยินเสียงประตูรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏบนใบหน้าของเธอเธอรู้ว่าแผนของเธอได้ผล พ่อของอัสซาดเข้าไปในห้องมือสั่นเทาขณะลูบผมยาวของเอลิน่า จู่ๆเอลิน่าหันกลับมาดวงตาของเธอมีแววลึกลับเธอกอดเขาและกระซิบคุณเป็นของฉัน และฉันเป็นของคุณแต่ความลับนี้ต้องไม่มีใครรู้ เอลิน่าไม่เพียงทำให้อัสซาดตกหลุม แต่ยังล่อลวงพ่อของเขาให้ติดกับของเธอ คืนต่อมาขณะที่อัสซาดไม่อยู่เอลิน่าลอบเข้าไปในห้องของเขา และค้นของตามปกติเธอพบช่องลับใต้เตียงในนั้นมีรูปถ่ายของเด็กสาวแหวนและสร้อยคอ เมื่อเปิดสร้อยคอเธอเห็นรูปของอัสซาดกับเด็กสาวที่ยิ้มอย่างมีความสุข เอลิน่ามัดของเหล่านั้นไว้ในผ้าคลุมไหล่และออกจากห้อง เธอรอวันที่อัสซาดกลับมา เมื่ออัสซาดกลับมาเขาเรียกเอลิน่าไปที่ห้องปิดประตู และครอบครองร่างกายเธอเหมือนเคย แต่เอลิน่าหยุดเขาอัสซาดตอนที่คุณไม่อยู่ พ่อของคุณก็ทำร้ายฉันเขาขู่จะไล่ฉันออกถ้าฉันไม่ยอม อัสซาดหัวเราะโกหก ในขณะเดียวกันพ่อของอัสซาดมุ่งหน้าไปที่ห้องของเอลิน่า แต่เธอไม่อยู่เขาสังเกตเห็นกระดาษบนเตียงของเธอระบุว่าคืนนี้เป็นของอัสซาด ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงจากห้องของอัสซาด เอลิน่าเธอสวยมาก เธอทำให้ชีวิตฉันมีสีสัน พ่อของอัสซาดโกรธจัดบุกเข้าไปในห้องและตะโกน เธอบอกว่านี่เป็นความลับแต่เธอกลับนอนกับลูกชายฉัน เอลิน่าตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันเป็นของอัสซาดและอัสซาดเป็นของฉัน อัสซาดแทรกขึ้น พ่อหยุดได้แล้ว อายุขนาดนี้แล้วยังอยากได้ทุกอย่างแม้แต่ผู้หญิงคนนี้ พ่อของอัสซาดตะโกน ฉันช่วยปกป้องเธอจากข้อหานั้น อัสซาดตอบกลับ ถ้าพ่อไม่ช่วย วันนั้นพ่อก็ต้องติดคุกด้วย พ่อของอัสซาดโกรธจัด นี่บ้านฉันออกไปจากบ้านฉัน และพาผู้หญิงคนนี้ไปด้วย อัสซาดพาเอลิน่าออกจากบ้านรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเธอนี่อาจเป็นสิ่งที่เธอต้องการ เกมที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นเอลิน่าพาอัสซาดไปที่บ้านของเธอมาสิ บ้านฉันอยู่ใกล้ๆวันนี้ ฉันจะให้ของขวัญที่คุณจะไม่มีวันลืม อัสซาดตื่นเต้นเดินตามเธอไปโดยไม่รู้ว่านี่จะเป็นฝันร้ายครั้งใหญ่ เมื่อถึงบ้านเอลิน่าเคาะประตูหญิงชราผู้หนึ่งเปิดประตู อัสซาดถามผู้หญิงคนนี้คือใคร เอลิน่าตอบคนรับใช้ของฉัน เธอปิดประตูและล็อก อัสซาดยิ้มทำไมต้องล็อกประตู กลัวคุณหนีไปก่อนได้ของขวัญเอลิน่าตอบ เธอพาเขาไปที่ห้องข้างบ้านบนเตียงมีคนนอนอยู่เอลิน่าดึงผ้าคลุมออกเผยให้เห็นเด็กสาวที่นอนนิ่งมองฟ้า ด้วยดวงตาว่างเปล่าราวกับศพที่มีชีวิต นี่คือของขวัญของนายเอลิน่ากล่าว อัสซาตกใจขาสั่น เธอเป็นอะไรกับเด็กสาวคนนี้ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เอลิน่าถอนหายใจดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและโกรธแค้น เด็กสาวคนนี้คือกัลยาลูกสาวของฉัน นายจำเธอได้ไหม เธอคือคนที่นายหลอกด้วยรักเทียม นายมีความต้องการต่ำช้า แต่กัลยารักนายจริงเธออยากแต่งงานกับนายแต่นายพาเธอไปที่บ้าน และทำร้ายเธอสนองความต้องการของนาย และพ่อของนายก็ร่วมด้วย นายทำลายหลักฐานและใช้เส้นสายปิดปากทุกคน ตั้งแต่วันนั้นกัลยาไม่ยิ้มไม่พูดไม่กระพริบตาเธอมองท้องฟ้าตลอดเวลา น้ำเสียงของเอลิน่าสั่น สามีของฉันพ่อของกัลยารับความเจ็บปวดนี้ไม่ไหวและฆ่าตัวตาย ฉันเกือบกินยาพิษตามเขาไป แต่เมื่อเห็นหน้าลูกสาวฉันสัญญากับตัวเองว่า จะแก้แค้นฉันไม่ใช่พยาบาลการเดินบนถนนเปลี่ยวนั้นการเป็นคนรับใช้ในบ้านนาย การยอมให้นายและพ่อของนายทำร้ายล้วนเป็นแผนเพื่อหาหลักฐาน ฉันยอมให้ร่างกายของฉันต้องทนเพื่อลูกสาวของฉัน เอลิน่าหยิบแหวนสร้อยคอและรูปถ่ายจากผ้าคลุมไหล่ นี่คือหลักฐานที่ฉันพบในช่องลับใต้เตียงของนาย อัสซาตื่นตระหนกพุ่งเข้าหาเธอ หลักฐานพวกนี้ใช้การไม่ได้ ฉันจะทำกับเธอเหมือนที่ทำกับลูกสาวของเธอ เอลิน่าหัวเราะ อย่าเพิ่งรีบร้อนที่นี่มีคนอื่นอยู่นะ เธอเรียกท่านเข้ามาได้เลย ฉันพิสูจน์แล้วว่าอัสซาดคือคนร้าย นายตำรวจอาวุโส พร้อมตำรวจอีกหลายนายที่เอลิน่าแจ้งไว้ล่วงหน้าเดินออกจากห้องเก็บของ อัสซาด นายเคยใช้เส้นสายรอดมาได้ แต่ครั้งนี้เราฟังและเห็นทุกอย่าง นายคือคนร้ายฉันปลดนายออกจากตำแหน่งและจับกุมตัว ตำรวจจับกุมอัสซาดและพ่อของเขา นายตำรวจวางมือบนไหล่ของเอลิน่าชื่นชมความกล้าหาญของเธอสัญญา จะดูแลการรักษากัลยา และขอโทษที่ตำรวจไม่สามารถให้ความยุติธรรมได้ก่อนหน้านี้ เมื่อตำรวจจากไปเอลิน่ามองลูกสาว ความสงบปรากฏบนใบหน้าของเธอ เธอคุกเข่าลงขออภัยต่อพระเจ้าในบาปที่เธอทำเพื่อลูกสาว น้ำตาไหลจากดวงตาของเธอราวกับภาระอันหนักหน่วงถูกปลดออก ในบ้านเหลือเพียงความเงียบของแม่และลูกสาว และนอกบ้านความมืดของค่ำคืนกำลังมุ่งสู่แสงสว่างของเช้าวันใหม่ ไฟแห่งการแก้แค้นดับลง และแสงแห่งความยุติธรรมเริ่มส่องสว่าง เพื่อนๆที่รัก ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดไลค์วิดีโอ และแสดงความคิดเห็นของคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ